สวัสดีครับทุกคนอยู่ในเกมนี้คือไปดูช่องกันเลยมันไม่ใช่เกมจริงนะเถอะมันเป็นเกมใน Roblox ไปดูช่องพี่โป่งอะรู้จักไหม <laughs> เกมนี้ผมไปดูแล้วเห็นมันยากจริงเนี่ยคือเล่นคนเดียวคุณทรมานแน่นอน
The pieces to a powerful ring are hidden
ผมจะไม่อ่านซับนะให้คนอ่านไป
in nightmares behind each of these portals.
เองโดมันแกอ่านซับ
Find them
อู้หวัดดีลอง ตา
and bring them to me, and you'll get your wish. Fail,
ให้คน อ่านนะผมจะไม่
and you'll find there are fates far worse than death
อ่าน โนมัน เกอ่านด้วย
awaiting you here.
อูเบอร์โซโซเล่ลิงเหรอ เล่น1 นาที 30เอ๊ะทำไมมันเล่นแป๊บเดียวจังวะ มันไม่น่าจะแป๊บเดียวนะ
Clock's ticking.
ไหนกะวิ่ง วิ่ง อ๋อเล่นคนเดียวได้เล่นกับเพื่อนได้แล้วผมเล่นคนเดียวแน่นอนเป็นยูทูบเบอร์ต้องเล่นคนเดียวแน่นอนทรมาน ฮะ ง่ายปกติยากง่ายพอเพราะมันยากผมว่ารู้แล้วมันยากขนาดไหน ง่ายพอครับผู้ชมเพราะว่ามันยากเกิน กดแล้วนะ เดี๋ยวก็กดซ้ำ อีกเฮ้ยผมกดแล้ว เบอร์เธอ มาแล้ว อู้หวัดดีนะลิง ร้อนจังเลย อู้อะไร ภาษาอังกฤษด้วยฉันอ่านไม่ค่อยออกเวอร์นะนั่นหรอก
What a charming little hotel.
อะไรอ่ะอ๋อ เป็นงานซื้อ
Bring back any memories?
หวัดดีป้ายลิงเหรอ เมน่ากลัวจังเลยน่ากลัว น่ากลัวเลย เดี๋ยวมาเล่นจีปีกับฉันเดี๋ยวได้เจอ
Going up?
กำลังขึ้นไป ส่งไอจีเหรอ ได้อะไรวะ ได้ความปลอดภัยสุดยอดว่ะวันนี้ดวงดีว่ะ อัดคลิปครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
เมื่อกี้คุณเห็นไหมพี่ชายมันไม่โหลดที่เห็นลิงจะเปล่า
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
สคริปต์เลยไหมว่าชม ไม่ ให้ผู้ชมอ่าน ตรงข้างล่างเซิร์ฟข้างหน้าเพราะ
Each crystal is a remnant of one
ว่าผมจะไม่อ่าน
who has met their end here. Gather just not a very fast runner. Enough instruction.
เมื่อกี้ผู้ ชมเกมมัน
Break those boards and let's get this party started.
โหลดเมื่อกี้ ฮะ ทำลายเพชร287บ้าหรือเปล่าไอ้พี่ชายผมเล่นคนเดียวให้เก็บ200โอ้จิบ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 จิ้มมือถือทำไมมันแหลกอ่ะแหลกเลย เกมนี้ speedrun แน่เลย เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว ผมไม่รู้มันมาตอนไหนครับแล้วผมรีบไปเลย โอ้จิมจิมจิม ผมว่าผมตายตรงที่จีมันแหลกเนี่ย ผมไม่ตายเลยอะไรมาก ไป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 กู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 เออผมเจ็บตรงนี้ว่ะ โอ้ ผมจะไม่หยุดวิ่ง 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 ผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนครับ ผมจะไม่หยุดวิ่งเด็ดขาด ไปเรื่อยๆผมมาแล้วไอ้เฟ
Closing in, hurry!
นมาตอน ไหนวะ
It helps if you don't let them stab you in the face.
มาตอนไหนวะแม่ง report ไปเลยเหรอ เกมมันไวมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมมาแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังวะ ออกมาปุ๊บไม่ไฟดับปั๊บ โอ้โห มาน่ะดันได้เร็วเกิน มาเร็วเกินไปไหม
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
เดี๋ยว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 กูเจอไม่ถึง3 นาทีมึงมาแล้วเหรอ มึงมาเร็วเกินไปเปล่าชีวิต ใจเย็นๆก่อนเกม มึงรีบมาเกิน โอเครีบไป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  รีบไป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 ฉันเกลียดฉันเกลียด โอ้มาแล้ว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 ไอ้เวรมาแล้วไหนวะ
Dead already? That's okay.
โอ้
Nobody liked you anyway.
โอ้ แม่งมันมาตอนไหนวะกี้มันอยู่หลังอยู่เลยอย่าบอกว่ามัน report มานะ ผมเกลียดตอนในมัน report สุดๆมัน report มาเหรอ เมื่อกี้ว่าโชเมตมันอยู่ข้างหลังผม เออ มาเร็วเกินนะไอ้ลิงเวน เฮ้ยยาวฉัน ไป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 โอ้โอ้โอ้มาตอนอัดหน้านี่นะ อี
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
อี fuck fuck you ไอ้เวน แม่งมันดักหน้าเหลือเลือดอีกครั้งเดียวแล้ว โอ้มันดักหน้าเลยว่ะเกตเก้ตัวเกมทำไม่ ดีว่ะ โอ้ยากจริงยากจริงว่ะ โอ้โหเจ็บ200กว่าอันคนเดียวนี่บ้าเกมบ้าว่ะโอ้มาอัดหน้าอีกแล้ว
Dead already?
กูเกลียดมึง
That's okay.
มาข้าง หน้า
Nobody liked you anyway.
มึงมาข้างหน้าเนี่ย
You are
เออจี้ว่าชมขอโทษด้วยจี้กล้องมันหลุดอีกแล้วมันขี้อะไรตอนนี้ไม่รู้มันหลุดอะไรด่านนี้มัน แหลกอะไร
Now listen closely.
ไม่ข้ามโนมันเค200อีกแล้ว
See
ฉันเกลียด200อย่าให้ผมเล่นกับเพื่อนได้เถอะอีกชีวิต ก็โชคดีนะที่ผมไม่มีเพื่อน เอ้ยไม่โชคดีแล้วผมแม่งคนเดียว speed แล้ว speed แล้วรีบไปรีบไปจะไม่หยุดวิ่ง ก็จีมันแหลกด้วยนะประเด็น ผมจะไม่อ่านนะเว้ยใครอ่านนะอ่านท่านอ่านไปเลย ผมจะไม่อ่านแม่งมันกี้มันดักหน้าผมที่ผมตายไปแล้วรอบแรก และนี้ผมจะวิ่งไม่หยุด สตันไปวิน ผม ขอโทษด้วยยีวชมจิกโอ้ยโอ้มันหลุดอีกแล้วมันหลุดอะไรว่าแมปนี้ไม่น่าจะแหลกมั้งนะ ไม่น่าจะแหลกสำหรับผม ไม่ดูดิ แหลกอะไรวะ แล้วมันมายังเนี่ยผมเกลียดไอ้ลิงเวนี่ยังไม่ตายทีนะตอนที่ก็มันหลุด จะไปเรื่อยจะไปเรื่อยจะไปเรื่อยเอ๊ะทำไมมันเงียบแปลกๆอย่าบอกว่ามอนมันบั๊กบั๊กก็ดีอ่ะ นี่เก็บดี นี่เก็บสบายสบายหน่อย โอ้โหมาจากไหนอีเวนขี้กอง
Dead already?
ไอ้ขี้กองมึงมาดักหน้า
Nobody liked you anyway.
ไอ้ขี้โกงลิงขี้โกงมากมันดักหน้าเลย แม่งมันดักหน้าเลยผู้ชมจีเห็นไหมมันดักหน้า หนักหน้าเต็มเต็ม เพิ่งพูดไปจิ้มลิงไม่ตามผม
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now.
ผมจะไม่หยุดวิ่งผมจะไม่หยุดวิ่ง โอ้มาแล้วมาแล้วบอสไอ้แม่ขี้โกงมึงแม่งมาเร็วเกิ
Dead already? That's okay.
น โอ้จะ สตาร์
Nobody liked you anyway.
จะหยิบสตาร์ทแล้วแม่งมาเร็วเกินลิง เพี้ยขี้ลิงมาเร็วเกินไปไหม ใจเย็นก่อนดิลิง รีบร้อนไปไหนวะ ใจเย็นก่อน ผมเล่นคนเดียวไม่ใช่เล่นกับเพื่อนนะ ลิง มาจากไหนไอ้ เวนมึงมาจากไหนมึงแม่งสปอนมันดักหน้า
It helps if you don't let them stab you in the face.
โอ้ยากว่ะโอ้ยาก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 จริงว่ะเล่นคนเดียวนี่แม่งทรมานว่ะ แม่งดักหน้าคุณเห็นไหมเมื่อกี้มันดักหน้าเราเลย ดักหน้าให้ผมวิ่งยังไงฮะ โอ้ขี้โกงไอเด็กขี้โกงไอเด็กขี้โกง ไอเด็กขี้โกง ไอ โกงมาก
That's what you get for monkeying around with murder.
เออจ้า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  กูเกลียดไอ้ลิง เอา เกิดอะไรขึ้นเกม ผมเกลียดมอนนี้ ผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนครับว่ามันมาไม่มาเร็วเกิน เดี๋ยวว่ามันมา ไม่ใช่ผมบอกไปปุ๊บมา โอ้ยเจ๊มาเลยมาเลยมาเลยโอ้เจ๊ไม่แหลก
It helps if you don't let them stab you in the face.
เจ๊ไม่ ไอ้ เจ๊
You are dead.
เอามาอีกรอบ ครั้งที่สามแล้วผมตายอีกรอบนี่ผมจะเลิกเกมนี้ ไม่ ยากว่ะ ยากจริงโหยาก ก็เล่นกับเพื่อนนี่ผมไม่รู้มันหัวเสียไหมนะ
Going up?
แม่งมันมาเร็วด้วย แล้วโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงเวอร์แบบแม่งลิงแม่งเลย port มาเลย port ไป port ไปพี่มึง พี่มึง เฮ้ยไอ้ลิงเวน
Now listen.
ข้ามหงุดหงิด ไม่ต้องมาพูดด้วยไอ้ซับเซอร์ เก็บ ผมว่าแผนแรกเราเก็บข้างล่างก่อนปะ คือส่วนใหญ่ผมเก็บข้างล่างมาก ฉันเกลียดไอ้ลิง ฉันเกลียดไอ้ลิง ผมบอกก่อนผมเกลียดลิงที่สุดในเกม โอเค20ไปแล้ว มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว เสียงแบบนี้ เก็บตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันจะจ่ายจัง เก็บตรงนี้สบายแล้ว ผมบอก ตรงนี้มันซับซ้อนหน่อย โอเค เปิดต่อสู้แล้ว เรียบร้อย มันมาแล้ว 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 ไม่รู้มันมาแถวไหนครับ อย่าเลยพอร์ตมาตรงอัดหน้าผมนะ ผมวิ่งไม่ทันจริงๆ อัดหน้าทีนึงแม่งโคตรโดนเกลียน โอ้200พี่ล้อเล่นหรือเปล่าวะ ให้ผมเก็บคนเนี้ย200ชาติหน้ามึงจะได้เถอะ โอเค มันสตันอยู่ครับ มันสตันอยู่ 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 เนี่ย เวลาดี เวลาดีการเก็บ โอเค หมดเวลาแล้ว เก็บตรงนี้ก็ไม่เปลือง เปิดแล้ว เปิดการต่อสู้รอบที่2น่าจะยากขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค กลับมาโซนแรก เก็บ เก็บ อ๋อ ปุ๊บ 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 เจ็บ มันยังไม่มาว่ะ เดี๋ยวครั้งที่3มันจะมา โอเค มันมาแล้ว โอ้โห เกือบไปเวนทำไมผมไม่เจ็บสตาร์นี่แม่งโดนแล้วนะ ผมว่าไปก่อน ไป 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 ไอ้ไม้เวนจะตัดหน้าผมจะมันตัดหน้าผม สตันไปก่อน แล้วเจ็บไปนี่ไปด้วย แม่งยี่เป็นดักหน้าแล้วเนี่ย ผมโดนเกียร์ตรงนั้นมาหลายรอบแล้ว โอเคไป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  go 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 โอ้โหมึงมาตรงนู้
You gather part of the I'm impressed.
น ให้กูกิน
I would have thought you'd have been shredded.
ยังไง ไอ้เวรลิงลิงมาแล้วลิงมาแล้ว ไอ้ลิงชั่วไอ้ลิงชั่ว มึงมาเร็วเกินโอเคโอเคเดี๋ยวจะ save แล้ว มาสิเข้ามาสิ
Right behind you!
เรียบร้อย โอ้ชีวิต โอ้โหไม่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 มามามาตรงนี้มาหนึ่ง
Closing in, hurry!
ไอ้เวทมันโดนได้ไงมันโดนได้ไง
Dead already? That's okay.
ไอ้เว ท
Nobody liked you anyway.
เดียวมันโดนได้ไงจริงมันต้อง teleport กลับสิ เออ เกม ไอ้เกมดี ใครทำเกมนี้ซั่วจริงๆว่ะ ให้ผมเล่นคนเดียวให้มันผ่านฟ้าพี่ ผมว่านี่ไม่ใช่1 นาทีแล้วนะ1 นาทีครึ่งนี่เขาเล่นยังไงวะ โอ้มาไอ้เวรหนักหน้าไอ้
Death by monkey. Oh dear, how embarrassing.
เอ้ยฉันไม่ไหวไอ้ลิงนี่แล้วเนาะฉันจะเอาไอ้ลิงนี่ไปปัด ฉันจะไม่ไหวไอ้ลิงนี่แล้ว มาดูดิมันหนักหน้าผู้ชมเห็นไหมมันหนักหน้าเรา คือไอ้เราหลบยังไงเฮ้ ผมอยากรู้คือมันหนักหน้าในนั้น เปิดการต่อสู้อีกรอบมา รอบนี้มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ผมรู้มันมาแน่ ผมรู้มันมาแน่ ยังไม่มา ไหนอะมาสิ โอ้โหไม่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 ไอเวนมันมาตอนไหนวะ
Death by monkey?
ฉันเกลีย
Oh dear, how embarrassing.
ดตอนที่มัน teleport มาอัดหน้าเรา เฮ้ยชีวิตให้ผมผ่านเถอะทรมานในเกมนี้เหลือเกิน แม่งเอ้ย เอาอย่าบอก อยู่ไอ้ มันขี้โกงอ่ะดูดิผู้ชมคือมัน teleport มาข้างหน้า
That's okay.
เราว่าเราไม่รู้ว่ามันมาทางไหนคือแม่งเราวิ่งไปจะเจ็บใช่ไหม
Nobody liked you anyway.
แม่งมันมาแบบอัดหน้าคือคุณรู้มั้ง เกมนี้แม่งบรรลัยสุดๆผมว่าผมปิดทาง ทางนี้กว่า มันมีไหมวะข้างบนเหลือ75ชิ้นขอร้องให้ผมผ่านเถอะพี่ โอ้ยมาอีกแล้ว ทำไมตรงนี้มันโล่งจัง เก็บไปเก็บไปเก็บ จุดเจ็ดจุดจุด เปิดการต่อสู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแน่นอนนะเพราะว่า มันไม่บอกด้วยมันมาทางไหนไอ้กูเกลียดกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงแม่งสามตัว
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
โอ้ โอ้ โอ้
You are dead.
โอ้ยไม่ผ่านนะผู้ชมแม่งยากอ่ะยากจริงยากจริงโอ้ยากมาก โอ้ ขนาดนี้แม่งเล่นคนเดียวนี่ผมว่ามันไม่ง่ายยากแล้วนะถ้าเล่นกับเพื่อนขนาดไหนวะ โอ้ โอเคผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยทรมานเกมนี้ซะเกิน โอ้ยากจริงยากจริงผมไม่รู้เล่นกับเพื่อนผมผ่านไหมนะเอาผมไม่รู้เพื่อนเล่นเป็นไหม คือด่านนี้มันต้องเน้น speed อะ โอเคผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแม่งทรมานซะเกิน โอ้ยากจริงอะผมต้องไปฝึกมันมาใหม่ๆเลยอะ ต้องไปฝึกมาแบบด่านนี้ต้องทำยังไงด่านนั้นต้องแบบลิงมันมายังไงคือลิงมันมาแบบอัดหน้าคุณอะคือไม่รู้ใช่ไหมเสียงมันมาจริงอ๋อคุณก็ไม่รู้มันมาทางไหนใช่เราวิ่งไปจะไปเก็บใช่ไหมมันมา จากข้างหน้าเราอะแม่งมาจะซักเกเราเลยโคตรตูดมากอีวิน คือผมอยากรู้จัง เล่นคนเดียวนะต้องลิงตามมาคุณมา3 4 5ตัวให้รอดพี่มึงแหละ คนที่เล่นได้1 นาทีครึ่งนั่นเล่นยังไงวะแบบคุณแม่งตายมาหลายรอบเจอแบบจำทางไว้เลยแบบจำทางแบบ 100% สุดๆน่ามานะเนี่ย โอ้ยยากจริงยากจริงคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ด้วยไม่รู้จะเล่นต่อไหมมีคอมเมนต์บอกว่าพี่เล่นต่อหน่อยสิพี่ผมพอจะเล่นอยู่ด่านเดิมนะเพราะว่าไม่รู้ด่านเดิมจะผ่านไหมไม่ง่ายๆเลยเก็บมา287ชิ้นโอ้มานั้นเยอะเหลือเกินโอเคผู้ชมอย่าลืมกด subscribe ด้วย แล้วก่อนบ๊ายบายโอ้ทรมานซะเกิน